พร้อม
ถ้าผมตอมอทันเพราะว่าผมพลาดไปกดวอลอะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ทันปะ
ถ้ามันขึ้นเดี๋ยวค่อยตอมอกันถ้ามันไม่ขึ้นไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อย่างนี้กูลองต่อยแล้วมันขึ้น
ตอมอดิ
รอด้วยนะ
รอด้วยนะ
พร้อมป่ะพี่พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อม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 
ไม่พร้อมพี่ไม่พร้อมแพ้
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่มันก็เยอะกว่าเราอยู่ดี
มันจะมาละ
ตะกี้แชมป์คู่ไปนะประมาณครึ่งนึงเมื่อถือว่าสุดแล้วเว้ยเฮียคน
เอาพี่ปะ
เราเราครบยังเนี่ย
มา
มาแล้วมาแล้วครบยังเนี่ย
ใช้บัตร skill ด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดึงมา skill นะป้า
อบอบล้อมอบล้อมอบล้อม เต้น
สวย สวย โอ้เดี๋ยวเดียวเอง ตัดมันไหลวะ
สนับแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีดไง
ผมโดนขี้พี่เอาใหม่เอาใหม่พี่ให้ผมล่อให้ไหมพี่ผมยิงล่อเก่งนะผมผมล่อให้มา
ไปก่อนหมัดหนึ่งแล้วมันก็จะวิ่งออก
ถ้าถ้ามีดเข้าพี่อ่ะไม่ต้องมาช่วยนะเดี๋ยวจะโดนขี้ แต่ถ้าสนับอ่ะค่อยมาช่วย ถ้าสมมติพี่ตีพี่ตีไปข้างหน้าอะไรเงี้ยถ้าเองเข้าหลังมันได้ก็เข้าไปเลยแต่พี่ต้องหันหลังให้นะถ้าพี่หันหน้าใส่เดี๋ยวไปเข้าหลังนะ
มาพร้อมละ
ได้พร้อมแล้ว
ไป
รู้แล้วกูจะดึงให้
เฮ้ยอย่าเข้าสามคนอย่างนี้เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตายตายมันตาย
เข้าไปกลางดงบี้เลย ทำไมพอตายไว้รู้สึกว่ามันได้วะ เอ้าแทงกันเอง
ตัวเดียวไป ตัว
เสียดาย
ไม่ไหวว่ะมีดเยอะไปมันไม่ไม่ได้อ่ะมันเยอะไปอ่ะ
ใครที่ใช้มีดก็ใคร
มีดมันเยอะไปอ่ะ
สองเฮ้ย
เออมันเยอะไป
สลับสองเลยเดี๋ยวพี่เล่นพี่หน้า
ไม่เป็นใครเล่นมีด
ไม่ต้องมีมีดแล้วไม่ต้องมีมีดแล้วมีดคนที่ไม่มีของอ่ะเล่นมีดไปสลับสองเดียว
ซ้ายมา
ข้างหลังด้วยเดี๋ยวถ้าเจอมีดอย่าลืมว่าปล่อยพี่เลย
สวัสดีพี่
ตาย
โอ้ยังบูทไม่ได้อีก อืมรอบนี้ได้ไหว รอบนี้ได้ <laughs> อีกแล้วไอ้เฮีย เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวรอบนี้เราลองไม่เปิดรอบนึงดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้เราลองเล่นแบบช้าสุดดีกว่าลองเล่นแบบว่าแบบแบบไม่ใช่กระเปิดดีกว่ากูเล่นกระเปิดมาหลายรอบละ
เท่าไหร่แล้ววะสกอร์
หกต่อหกพี่อ่ะ
เอออีกสี่เอาใหม่ ได้อยู่ รอเพื่อนรอไปไกลไป
ตัวเดียวอะ
โอ้ยเฮียเอ้ยจังหวะเปิดออกใจ
ไป ไป
ทีละคนทีละคนใจ
โทษไป
เย็นเย็นเย็น ที่สองมึงคิดยังไงตะกี้มึงไปสู้มึงจะสวนสนับ
เมื่อกี้นี้ตัดให้สองออกเลย
เออเอาใหม่
คิดยังไงมึงต้องไม่สวน
มันโง่มันโง่เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอออย่าโทษกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เล่นรวมกันก็ได้ปะ ป่ะ
เล่นช้าแล้วเนอะ
ข้างหลังมีเยอะ
โหเฮียอะไรวะเนี่ย
ทีละคนทีละคน
ไอ้สวย
คือไม้มันไม้มันเปิดมันไม่ดีอ่ะคือไม้ไปเก็บมีดมันผมอันนี้ความคิดนะไม้เก็บมีดน่าจะดีกว่าแต่กูก็แบบมันพูดยากไอ้จังหวะเปิดอ่ะ
เมื่อกี้มึงน่าตัดให้กูก่อนนะเอาจริงอ่ะ กูได้เล่นได้
เมื่อกี้นี้มันโดนลุมกันตรงนี้ใช่ป่ะแล้วแบบเหมือนเหมือนไม่ตามเพื่อนเหมือนแบบเข้าไปโดนลุมอยู่คนเดียวแล้ว
ฟัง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 
ช่วยอ่ะ
เดี๋ยวแยกมาสามเหมือนเดิมแหละมันจะพังไปมากกว่านี้มามามา ฝั่งนู้นก็เข้าสิเฮ้ยเอาไอ้ตอนเอา
เก็บเหล้า
เลือดเหลือเต็มไม่ต้องรีเลยอ่ะ
มันได้บอกว่ามันไปไหนอ่ะมึงไปไหนมาตอนไม่ได้ยิน
ไม่มึงไปไหนมึงไม่บอกเพื่อนวะตอน
ตะกี้ผมพูดว่าขอเลดบูหน่อยไม่พันกินเลยเหรอ
แล้วมึงไปไหนมึงไม่บอกเพื่อนวะ
ผมพูดแล้วพี่ตะกี้เนี่ย
แล้วมึงยืนให้มันแทงทำไม
แม่งอย่างเยอะเลย
ตามนะตัวเดียวอ่ะ
ปล่อย ช่วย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 
สวยพี่จบเกมแพ้แพ้ครับเรียกอะไรพี่พี่พี่ชอบ
กี่วินละ
จบแล้วพี่
ครบแล้วมั้งครบแล้ว
เดี๋ยววินนึงนี่เก้าหกไม่ใช่เหรอ
อ้ายกูระเบื่อว่ะเท่าไหร่อ่ะครบแล้วเหรอ
ขอบคุณมากครับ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 
ครับผมแต่ว่าบ้านไม่ได้กันไหนครับพี่
เลขอะไรอ่ะตอน
อ๋อหนึ่งแปดหกครับขอบคุณมากครับคีไม่หยุดเลยนะไม้อ่ะ
โอเคโอเคเก่งครับเก่งเก่งเก่งไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณครับพี่ชอบเดี๋ยว
โชคดีในโปรลีครับทุกคน
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับ
พี่พี่พี่อย่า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 นับไอบอลนะพี่เป็นตัวฟรี
ตัวฟรีอะไรครับ
ฟรีจริง
ไปครับ
ขอบคุณมากครับอะไรที่บัฟเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
มากครับสนุกมากครับสนุกมาก
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับทุกคนขอโทษนะครับ
งอมเลยเฮียคันนี้งอมเลยน่าเบื่อยิ่งหายเลยเซ็งว้ย
รอบนี้เขาสนับเยอะกว่าเดิมอีกนะ
ใช่เขาเอาสนับมาเล่นเยอะครับ
อ๋อ
เหมือนเขาเอาเอาสนับแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีดอ่ะเยอะกว่าเดิม
เขาไปตู้อยู่เหมือนกัน
สนับมากกว่าเราอีกพี่เมื่อกี้เนี่ย
อืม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 
สนับของเต็มมือเลยแต่ละคนเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วถือว่ารอสปีดสูงแล้วสิบสามต่อเท่าไหร่นะนั่นแหละถือไปซีเรียสอะไรมันผ่านมาแล้วถือว่าเต็มที่แล้วทุกคน
ไม่ผมไม่ชอบขอบคุณเนี่ย
ก็เราออกแกนมา
เพราะว่ามันมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ยกับผมผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเออคือเลยผมผมแค่มันแปลกๆตีกันแล้วมาขอบคุณมันแปลกๆอ่ะเข้าใจปะก็ก็เลยนิ่งๆไว้
แต่พวกเราไม่ค่อยพูดกันเลยตอนเล่นเงียบชอบเงียบกันอ่ะไม่ค่อยคุยกันอ่ะมันไม่สนิทกันหรือยังไงวะที่มาอยู่ตรงนี้กูก็เห็นพวกมึงเล่นด้วยกันนานแล้วนะมันเป็นยังไง
ยังจำใครไม่ได้
มาเนี่ยกูถามแบบไม่ได้กวนตีนนะกูถามถามหน่อยเห็นทุกไฟไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกันเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะบอกได้ไหมอ่ะ
ฮะผมนี่จำชื่อใครยังจำชื่อใครไม่ได้
จริงผมเล่นผมพูดตลอดนะฝั่งขวา
เอออืมเห็นมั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 นเป็นบางคนที่พูดบางคน
ผม ผมก็เปิดนะพี่เลยแบบไม่ทันได้พูดอะไรสักคำอ่ะพี่ตลก
หวังหวังไม่เกี่ยวหวังเพิ่งมาคนที่อยู่มาก่อนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้แค่
บอกได้ไหม
แค่กูเข้าไปเปิดกูก็แบบโฟกัสตัวนั้นหนักแล้วไม่มีเวลาแบบไปนั่งพูดกับใครเลยแบบไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บกูล่วงไอ้สัตว์แม่งอยู่ได้ไม่นานคือเอาจริงนั้นผมโดนมีดประกบอ่ะคือผมเป็นตำแหน่งเปิดแล้วอ่ะกับแบบมันไม่มีใครมามันไม่มีใครมาซ้อนผม
คุยกัน
คือมันเป็น feel แบบว่าผมผมผมชนให้ใช่ปะ
เล่นมัน
แล้วเพื่อนก็ไปขวาหมด
ทำไมเรา
เข้าขวาหมดแล้วผมจะชนทำไม
บอกไปแล้วว่าเออเล่นสื่อสาร
ผมเลยไม่ค่อยอยากพูดว่าอันนี้มันเป็นแก๊งพี่ สังเกตนะผมโดนผมเข้าทีไรอ่ะไม่มีใครมาซ้อนผมจังหวะผมเลยจังหวะผมอะคือจะเป็นจังหวะแบบว่าโดนประกบแล้วก็โดนเก็บฟรีจะไม่มีแบบไม่มีใครเข้ามาล้วงลึกกับผมเลยไอไอไอนี่ก็จริงเรื่องจำนวนคนเราเราน้อยด้วยอันนี้ก็มันก็มันก็จริงแล้วเมื่อกี้เนี้ยเขาเหมือนว่าอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยตอนหลังรีอ่ะเขาเอาสนับมาใช่ปะจำนวนสนับเขาเขาเพิ่มขึ้นใช่ปะสมมติสนับผมมีห้าสนับเขามีเจ็ดแค่สมมติสนับหนึ่งหนึ่งเนี้ยก็ก็ห้าชิ้นเลยใช่ปะอีกสองชิ้นก็สามารถไปตีจะตีไม้หรือตีมีดก็ได้คือประกบได้หมดเลยสนับส่วนที่เหลือเขาก็แบบแต่เราก็ไม่อยากเอาเอามั่งครับพี่
ไม่เข้าใจเลย อ๋อ หวังเองจะเอาไงต่อ จบแล้วว่ะพี่พายแก้แค้นไม่สำเร็จหลายๆอย่างลากก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ พี่ก็ทำเต็มที่ได้แค่เนี้ยน้อง
ไม่ไม่เป็นไรพี่อันนี้ผมเข้าใจพี่
เก็บความแค้นนี้ไว้ก่อนเนาะ
แค่ ได้ครับพี่
อืม
ผมไม่รีบกลับใดที่มันนี่อยู่ที่นี่ผมก็ผมก็คิดว่ายังเอามันเอาเมื่อไหร่ก็ได้พี่
อืมใช่
สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo ที วีนะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.